เป่ายิง เป่ายิงฉุบ เอาใหม่เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบโอ้ยแม่
ยิงฉุบ
ออกให้ไวหน่อยดิ
แม่นั่งก่อนแล้วแม่เชื่อ
เป่า ยิงฉุบ
ใครชนะ
หนู
เหมือนกัน ไหนในเต้นนี่เต้นให้พ่อถ่ายที่เต้นนี่
แล้วตะวินเขาทำตึกไว้ทำไมวะอา
ไหนเต้นท่าอะไรวันเนี้ย
เต้นท่าอะไรเต้นที่เต้นนี่
เอา
ไหนเดินแบบที่เดินแบบที่
ไม่เอา
ทำไมอะ
เป่า
อาตะวินเขาทำตึกไว้ทำไมอะให้เขาเช่าหรือว่าให้ทำอยู่
เป่ายิงฉุบก่อน เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ข้างนี้อยู่เองแต่ข้างน้องเขามีหม้อไฟทุกชั้นนะนะ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงเป่ายิงเป่ายิงฉุบ
แต่เขายังไม่ให้เช่า
เป่ายิงฉุบ
ทำไมอ่ะเสียดายตึกอะ
เป่ายิงเป่ายิง
โอ้ยไม่มีใครมาอยู่ได้
เพราะว่าอะไรวะดูดีน้องเต็มเลยอะ
ฉุบ เออ
แพ้
หนูว่าน่าจะให้เขาเช่าไหมอีกหน่อยก็ขึ้นไม่ได้
เขาก็คงทำอ่ะเพราะว่าเห็นพี่อีทเขาพูดอยู่ว่าเผื่อให้เขาเช่า
เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสี่ ห้า
ปกติเขาต้องทำงานแต่ทำให้เขาเช่าอะไร
เอาเป่ายิงฉุบใหม่
เป่ายิงฉุบ
ยิง ฉุบ
สองนิ้วสองนิ้วสิสองนิ้วทำยังไงอะ
เนี่ย
เก็บเนี่ยเก็บไว้พับไว้พับไว้ เออสองนิ้วพอ เขามีตรงโน้นด้วยอ่ะตรงตรงโน้นอ่ะ
ตรงนี้ให้เช่าเหรอ
พี่ยายเป่ายิงฉุบกันใหม่เป่ายิงฉุบกัน
เฉยๆทิ้งไว้เฉยๆเป่ายิง
เป่ายิงฉุบ
ฉุบ
ปลูกไว้ทำไมมันไม่เสียดายตังค์เลยมา
ตัก
เป่ายิงฉุบเขาบอกไม่ฟุบ
ยิง ต่อ
ไม่ตอกหรอกห่อเลย
อ่ะใหม่
เป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
โอ้หวายแผลเลย
มันเลอะมันเลอะมากเลยอะต้อง
ฮะ
ต้องจ้างแม่บ้านมาคอยทำความสะอาด
พี่วิมไง
โอ้มันเหนื่อยนะอาดู
น้ำฟ้า
โหลดพ่อ
บายบายยัง
อาเป่าอาเป่ายิงฉุบกันใหม่
ปากกับพ่อไหม
ไปปากพ่อ
เป่ายิงฉุบ ค้อน เอาใหม่เป่ายิงฉุบ เอา
ใครชนะ
หนู
เป่ายิงฉุบใครชนะ
ยิง หนู
โอ้
หนูไม่เคยแพ้เลยเหรอ
อ่ะหนูทำมั่งนะ
เบอร์เบอร์ละเบอร์
หนูเอาทำใหม่นะ เป่ายิงฉุบ
เป่ารีโมทเลยเหรอ
สองอันพอสองนี้พอใครชนะ
หนู
ไม่เล่นขี้เกียจเล่นวันเล่น
น้ำฟ้าน้ำฟ้า
แพ้หมดเลย
บายบายเฮ้อะ
แม่นะคะมาแล้วแม่ท้องแข็ง
น้ำฟ้า
เป่ายิง
เดินแบบให้ดูก่อนเดินแบบให้ดูก่อน
เป่าเป่าเป่าก่อนเป่า
ไม่เอาถ้าไม่เดินแบบให้ไม่เล่นด้วยอ่ะ ต้องแอคให้เขาดูหน่อยสิ โน่นไปทางพ่อหน่อย โอ้โห act ดีดีดี action ดีดี
มันน่าเตะสักที
เอาใหม่
อ่าอ่า
เอา เป่า ยิ้งฉุบ
เอาแล้วหนูไม่แอบไม่ซ่อนไหมล่ะ
เป่า ยิ้งฉุบ
ใครชนะ
หนู
หนูไม่เคยแพ้เลย
นี่
อ่านี่ทำนี่นี่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่
มันใช้กระดาษ
ทำไปนี่อย่างนี้
พับไปดิจุ่ม
พี่ว่าไม่ไหวแล้วนอนแล้วเนอะ
ในเต้นนี่ในเต้นนี่ใส่ก็ทำเหมือนทำเหมือนหนูหนูเต้นท่าไหนเต้น
อ่ะ
เต้นที่ให้ตานาดูเมื่อเช้า เต้นเนี่ยแล้ว แล้วตานาเต้นยังไงตานาเต้นยังไงตานาทำให้ดูยังไง แล้วตานาทำเหมือนหนูไหม
ไม่เหมือน
แล้วหนูทำเหมือนตานาได้ไหม
ไม่เหมือน
ไหนทำดิ
ทะลึ่งว่ะ ไปยังลูก ไปยัง บายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย